เ uhm, ขาราบอกขาราบกขโอกปโยภวุตุสัพปตาเตทะกสะกายทุจริตะอ้หิะกังโครนะมปะหะเบียเบีเอุนกุลกุลกุลต่อ 啊，六个。嗯。